ตั้งธูปเทียนผ่านดอกมาลามาลิวันกันนิกาน้อมบูชานาคินีไทย น้อมจิตจำนงประสงค์ดังสมตั้งใจ ลูกขอบารมีไทยคุ้มดวงใจปกสกลกายลมพระพายสอดสายลำสี อันเชิญญา
สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ยายดาพามาที่คำชะโนดนะคะ
นาคินีสี มา ยา
ดูบรรยากาศของคำชะโนดข้างใน
พึ่งวังนาคินคำชะโนด
สวยงามค่ะ เป็นธรรมชาติมาก อันนี้คือเฟิร์นชนิดหนึ่ง
ย้อนดวงใจ
หรือภาคอีสานเขาเรียกว่าผักชี
คะนิ่งหา ทั้งศรัทธาและทองคำสิโลลาบกราบยาคำโอเดพระคุณเอ๋ยเจ้าผู้งามจังแก้วเมตตาแล้วคือจังว่า เจ้ายาองค์นาคีผู้สร้างก่อบารมีญาท่านนอ สร้างสมย่อเป็นบุญล้นให้คนได้ดอกเพิงพา องค์แม่ยาโสภาจังอินแต่งสีปทุมแผ้วแพงดุจดังแสงอรุณเบิกฟ้า ป้องพระนาภีสีทองบ่มองโลยลา
วันนี้ยายดามาเจอพิธีบวงสรวง
วรกายเขียวงามสง่าสีปทุมมา
วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกพอดีมาเจอพิธีบวงสรวง
วิสุทธิเท วี
พญานาค หนึ่งปีมีครั้งเดียวค่ะ พอดีเป็นบุญของยายดาที่ได้มาเจอพิธีของท่าน นะคะ อันนี้คือ บริเวณ อ่าสถานที่บวงสรวง เจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมานะคะ นี่นะคะ
ย้อนดวงใจคะนิ่งหา ทางศรัทธาและพร้อมพลัำสิโลลาบกราบยาคำโอเดพระคุณเอ๋ยเจ้าผู้งามจังแก้วเมตตาแล้วคือจังว่า เจ้ายาองค์นาคีผู้สร้างก่อบารมีญาท่านนอ สร้างสมย่อเป็นบุญล้นให้คนได้ดอกเพิงพา องค์แม่ยาโสภาจังอินแต่งสีปทุมแพ้วแพงดุจดังแสงอรุณเบิกฟ้า ป้องพระนาภีสีทองบ่มองโลยลาวรกายเขียวงามสง่าสีปทุมมาวิสุทธิเท วี